สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเราไม่ได้มานั่งถ่ายวิดีโอแบบนี้นานแล้วนะ ตั้งแต่หนูถอของฉันหายไปคือฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันเครียดมากเธอ ซึ่งตอนนี้นะเธอบ่าวถอฉันนั้นทำหมันนะนี่ป้ามันขับรถไปรับมาให้เพราะว่าแค่ค่ำแล้วไม่หันไปเองอะนะมันมืด เออซึ่งวันนี้เราก็เลย มาทักทายกับลูกชาวบ้านก่อนแหละเธอ เธอ หมูเธอ หมูเธอคิดถึงฉันไหม ลูกชาวบ้านก็เป็นหมาว่าหนาวไป <laughs> จะตอนหนูถอให้อัน ลูกชาวบ้านไหนดูนั้น โอนโอนโอนเธอวะเอ้เธอ ฉันนั้น ฉันลืมไปว่าฉันมีลูกบ่าวนะเธอ ฉันก็เลยซื้อของมา <laughs> ไอ้เลย มันคือไอ้เลย ซื้อมาให้ลูกนี่ เธอ ฉันเห็นตัวอื่นนั่นไม่รู้ที่เขาถ่ายวิดีโออันเขาติดกิ๊บติดอะไรคือมันตามูตามีอันนะเธอ แต่ฉันลืมไปว่าลูกบ่าว ว่าฉันมีลูกบ่าว <laughs> อัดอันอัดอัน เอาอันไหนดีเธอ <laughs> แลที่หน้าดู กูแหละเรา กูอีกแล้วเอาไหนอันนี้นะ อันนี้โบใหญ่สวยเลยเธอ โอ้ยนี่สำหรับติดสัตว์เลยนะเธอ นี่นี่ เดี๋ยวนะเธอฉันขอเล็งก่อน เธอและเบอร์เธอไม่มี <laughs> ไม่มีขนหัวให้ติดอ่ะ เธอ มันคือความสุขของฉันนะยะไรสาระบ้าบอทุกเดือน เอาเฮ้ยเธอเออมันดีอ่ะ <laughs> ของคุณแม่ คุณแม่จะติดอันนี้ นั่งงัวรุดละมึงอ่ะอ๋อฉันนึกว่าไม่บีบที่ทุกนิดเดียวคือมันแปะเลย <laughs> คมโอเคไทย <laughs> เธอ คุณหมามีกับคุณลูกนี่ สวยไหมเธอ กู <laughs> อะไรอ่ะเธอ เดี๋ยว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 ไม่เจ็บเจ็บนี่เธอมันหิดเดียวนี่หิดเดียวแรงแรงเธอฉันมีหลายอัน ฉันซื้อมาทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ ทรมานกูแล้วเหลากูอีกแล้ว <laughs> ไอเธอเอาไอ้ลุงนี้ของคุณแม่คุณแม่ว่ามันเล็กเกินไปอันนี้ คุณแม่ต้องการอะไรที่มันแบบ มันใหญ่อะเธอ เธออย่ามาบูบี้บูลลี่ฉันนะ ฉันไม่มีลูกสาว ฉันมีแต่ลูกบ่าว ฉันรักของฉัน เอาโบนี้เลยไหมเธอ เธอ อ้ยา นี่มันคู่แฝดชัดๆ นะเธอ เธอมองหน้าฉันสิ ลูกบ่าวฉันสวยไหมเธอ สมัยนี้เธอ โลกมันเปิดกว้างแล้ว เพศไหนๆ เขาก็สวยได้เพแหละ ใช่ไหม หม่ามี้ไม่ว่าอะไรนะ ถ้าพี่บราวนี่จะไปทางนี้ <laughs> หม่ามี้ไม่อายใครด้วยนะ พี่บราวนี่ พี่บราวนี่เปิดเผยได้เต็มที่เลยนะลูก <laughs>